สวัสดีครับเพชรไทยแลนด์
สวัสดีครับ
โอ้โห ชนะปืนกลได้ก่อนชกเรารู้สึกไงบ้างครับ
ก็หวั่นๆนิดหนึ่งครับ พี่เขา
อืม
เก่งครับ
เกมการชกวันนี้ดูดูดูง่ายกว่าที่คิดไหม
ใช่ง่ายกว่าที่คิดครับ ก็ สภาพร่างกายดีด้วยครับ ก็
อืม
ตอนที่เขาอยู่ครับ
ก่อนชกเราเราเราคิดไหมว่าเกมจะออกมาชนะแบบง่ายเหลือเกิน
ไม่ไม่คิดว่าออกมาอาจน่าจะสู้สู้ยากด้วยซ้ำครับ ใน
อืม
ตาม ที่คิดมาครับ
อืม
แต่ก็วันนี้ก็ ขึ้นไปก็ ก็มันก็ง่ายครับ
อืมก่อนที่ก่อนที่เราจะขึ้นชกเนี่ยเราวางเกมวางแผนจะสู้อะไรกับเขาอ่ะ
ก็วันนี้จะเดินเบียดนะครับ วางเกมมาว่าต้องเบียดพี่เขาให้อยู่ครับ
อืม ต้องคือว่าต้องเบียดต้องให้เขายุบย่นให้ได้แต่ว่า
ใช่ใช่ครับ
ดูแล้วเกมการชกที่ออกมาไม่ได้ใช้แรงอะไรเท่าเท่าไหร่เลย
ใช่ใช่ครับ
เป็นเพราะอะไรเพราะว่าเราเต็มตัวดีการฟิตซ้อมหรือว่ายังไง
ก็ ใช่ครับการฟิตซ้อมดีด้วยและได้ใหญ่กว่าด้วยครับ
อืมแล้วหรือว่าสภาพร่างกายของปืนกลช่วงหลังก็ไม่เหมือนแต่ก่อน
ใช่ครับ
ตรงนี้ไหมที่ที่ทำให้เราชนะในวันนี้ครับ
ก็ใช่ครับตรงนี้ครับ ก็ร่างกายผมดีกว่าสดกว่าด้วยครับ
อืม
ก็อยู่ตรงนี้ครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่เขากำลังสดกำลังห้าวก็
ก็สู้ยากอยู่ครับใช่ครับ
สู้ยาก ดีใจไหมชนะระดับยอดมวยแล้วครับ
ก็ดีใจครับ ดีใจมากด้วยครับ ไม่คิดว่าจะ
อืม
ง่ายขนาดนี้ก็
กลับมาโชว์ฝสวยอีกครั้งครับน้ำหนักน้ำหนักที่เราชกดีที่สุดครับน้ำหนักพิกัดไหนครับ
ก็ไฟต์หน้าก็ต้องขอ ร้อยยี่สิบสอง แล้วครับ เพราะว่า ร้อยยี่สิบ ตึงมากเลย
อืมร้อยยี่ร้อยยี่สิบสองมีโอกาสไหมที่จะเจอ
ครับ ก็เห็นเสี่ยตังว่าให้ชิงแชมป์ไฟต์หน้า
ชิงแชมป์ร้อยยี่สิบสองเป็นดีเซลเล็กใช่ไหม
ร้อยยี่สิบสองครับ ยังไม่รู้เลยครับว่า
อืม
แต่ก็ได้หมดครับ ร้อยยี่สิบสอง
ว่าถ้าโปรโมเตอร์เห็นเหมาะสมก็มามาได้เลยพร้อมสู้ทุกคน
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากฝากอะไรถึงแฟนๆที่ติดตามเราไฟต์นี้หน่อยครับ
ก็ ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะครับ ที่ติดตามผมนะครับ ไฟต์นี้ผมทำได้แล้วครับ ขอบพระคุณมากครับ
ครับผมยินดีด้วยครับน้องครับผมครับ
ครับ
ขอบคุณมาก